ปินคนพิเศษ
ค่ะ
มื้อนี้เซอร์ไพรส์อีหลี
เซอร์ไพรส์อีหลีค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีความสำคัญในชั่วโมงนี้เลย เพราะว่าเป็นต้นฉบับเพลงบุญคุณเอวลอย เสียงปรบมือต้อนรับ พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรครับ ขออนุญาตให้เพิ่นขึ้นเวทีเรื่องปกตินี่อันนี้ถือว่าถือวิสาสาได้บริคุยกันก่อน
ครับสวัสดีครับ
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ
โอ้ยไอ้ยางมาวังหันสวัสดีพี่น้องยางมาวังหันเอื้อนพอเบิดทีบเลย
ข้างหลังลงมาเลย ข้างหลังลงมาน่ะให้มันเต็ม blocking ลง
อุ้ยคือปานนั่นตีบอย
จักแล้วแต่ว่าเบื้องหน้าตาเนี่ยเป็นพระเอกน้อยได้เยอะเลย
มาให้มันเต็ม blocking
ไม่ใช่น้องอายเลยล่ะอายอยากอาย
ปีนี้ปีนี้ล่ำเลืองผ้าไพ่มานี่
จ้ะ
ครับ
อันปล่อยฝ่ายมาเป็นสินสมุทรให้แน่
รับเบิร์ดเดี๋ยวนี้รับเบิร์ดใช้จ้างไปใช้ไปเบิร์ด
ได้
เดี๋ยวให้อาจารย์ปอยฝ่ายมาไล่พรทักทายพี่น้องครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีท่านเจ้าภาพนั่งสงสัยปล่อยฝ่ายครับอันเจ้าภาพเพชรบุญความกันที่จะได้มาเนาะเฝ้าซื้ออันเฝ้าไว้หาเพิ่นเอาเงินมาให้นะเออ
ครับ ครับเจ้าภาพเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้านายผมในเปรียบเสมือนเจ้านายเป็นลูกพี่
แม่นบ่ล่ะ
แมนครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นหางมีนะเพิ่นคือหอดหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นมาปีหน้ากันประสบความสำเร็จที่จ้างหมอลำใจเกินร้อยมาอีกแต่ว่าให้เอาไอ้ปล่อยฝ่ายผมมาอีกในเรื่องครับ
ฝากน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ
มาแบบเป็นทางการวันนี้ถือว่ามาเซอร์ไพรส์
แม่น จ้ามื้อนี้มาอ่านขายของสะก่อน
ขายขายยังครับ
มาโปรโมทขายหน้าขายตาเพราะแม่นขายหน้าตาดิ
ครับ
ขายหน้าขายตาเอาห้องเพลงให้พี่น้องเขาฟัง
เอาเอาเอาเพลงนี้เลยเอาอีกใช้อีกรอบนึงเลยผมคือเสียเพลงไหน
ว่าค่ะ ยังให้กูไปทวนก่อนกูท่านทวน
โอ้ยต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้อยู่ใน
ครับ
ติ๊กต็อก เพลงบุญคุณเอวลอย
ครับ
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดย้ำมาก่อนนี่พี่น้องกำลังเอาไปเล่นแผ่นเสียงกันหลายเลย
ครับ บอกง่ายๆมื้อนี้ไอ้ตั้งใจมา
ครับ
ตั้งใจมาขอบคุณบอสบอยโดยเฉพาะเพราะหยัง
ครับ
เพราะเหตุให้เพลงบุญคุณเอลอยมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง
โอ้ครับเดี๋ยวมาต่อยอดอันนี้จริงแล้วปล่อยห้องมาตลอดเลย
อ่า ครับ ครับผม ว่า
ตั้งแต่เป็นหมอลำมานี่ถือเอาเพลงนี่ห้องปีนี้โมห้องแซมอยู่ดีๆฟุกนะครับในต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับต้นฉบับแล้วก็ผู้เขียนพร้อมเนาะให้เขาได้ต่อลมหายใจไปอีกนะครับ
แม่ ครับ ครับแล้ว แม่ขอบคุณยูทูบ ทุกๆช่องเนาะมาขอบคุณน้องมาขอบคุณน้อง
นะครับ เอาช่วงนี้เขาได้ขึ้นห้านแล้วต้องต้องได้ฟังเสียงนี่ครับ
ต้องร้องเพลง
เนาะ
บ่ได้เตรียมกัน
จ้ะ
เอาสุดดำก่อนจ้ะ
จุดดำสปายแดงน้องๆอยู่อยู่น้ำอยู่น้ำอายแล้วคนเด้ออายปล่อยฝ่ายยังเกินแล้วพอ
เอิ้นอ้ายเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายขออนุญาตเด้อสุดง่ายๆ อายผมน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำผู้สาวบ้านแดง เมื่อตะวันแสงอาจองตำแหน่งและโซกลางเวที ฟังเพลงนอกบ้านจนติด เพื่อชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้ก็บอกว่ามีคนทำช้ำใจ สบายออกเสียงแรงฤทธิ์ว่าเพื่อชีวิตเล่นเป็นเทพไทย สตริงลูกทุ่งหมอลำโบราณสีดำต่อด้วยคนลำใหญ่ มอเตอร์ไซค์ละห้ามคนเข้าไป รักเขาทำไมจบด้วยน้ำตามองแม่
เสียงเสียง
ลอยก็แข่งก็ออกให้ดีดดอง ดีดดองดีดก็ดีดดองพี่น้องแถวนั้นบอกเคยยานที่จึงเห็น เป็นลาติดเต้วไปเวทีเกินพอนักดนตรีว่าอยากฟังเพลงสู่ ทั้งทั้งที่รู้ ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ
เหมือนเปิดแผ่นเลย
แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรเสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบฮักผัวเขาจะฟรีสุดใจ บอกว่าเขากับสีค่อยลายให้ฉันเข้าใจความเป็นมาคนดี ที่สองทวนคนสกาเพ ที่สองทวนคนสกาพีที่มีแฟนซีรีแนวนี้แต่รุ่นอายาคุณกับหาวันเมื่อวันเป็นคนทางสีดำบัญญางน้ำทางแกง หัวใจเจ้า อายขอเป็นคนเติม อย่าสิมาร้องเริ่มโชว์สู่ชีวิตงาม อิจฉาผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายามบุญ มานั่งฟังลำกับอายยาม บุญ มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่ มีอย่างบุญอยู่ในใจบอกพี่เขาเก็บเมียสิ่งดีเป็นแผนที่ไอ้ฟังเอ่ยเขาชิดเงยมาสดใสตัวเย็นหันมานอนฟังเพลงเรื่องสารเวียง อาย